โลกกำลังเปลี่ยนไป เหมือนคำกล่าวที่ว่า Change the world Change my life เปลี่ยนแปลงชีวิตของเราเพื่อเปลี่ยนโลก แต่ตอนนี้โลกกำลังเปลี่ยนเรา และที่สำคัญที่สุดคือการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของประวัติศาสตร์มนุษยชาติ เกิดขึ้นแล้วกับชีวิตของพวกเราทุกคน เราไม่อาจจะ นิ่งนอนใจ เราไม่อาจจะปล่อยชีวิตให้ไปตามกระแสธารของการเปลี่ยนแปลง แต่เราจะต้องลุกขึ้นมาเพื่อสร้างระบบปฏิบัติการของความสำเร็จ ที่ใช้กลไกของความเป็นอัจฉริยะ เครือข่ายของสมอง ที่เชื่อมโยงเครือข่ายของความสำเร็จทั่วทั้งจักรวาล และนี่คือกระบวนการของคอร์สพิเศษ คอร์สเศรษฐี เงินล้าน ความสำเร็จที่ไร้พรมแดนที่เริ่มต้นจาก from zero to hero แน่นอนเริ่มต้นจากศูนย์ที่เราจะต้องรีเซ็ตระบบใหม่ เปลี่ยนแปลงระบบปฏิบัติการของจิตที่ถูกหลอกลวง หรือถูกล้างสมองมาตลอด ให้เข้าถึงความรู้และกลไกของความเป็นอัจฉริยะ ด้วยกระบวนการของการ set zero จากเริ่มจากศูนย์ และทำให้ความสำเร็จของเราเป็น zero base สุดยอดที่สุด ใส่กระบวนการของชีวิตด้วยอัลกอริทึมใหม่ ที่เต็มไปด้วยความสำเร็จแบบไร้ขีดจำกัด และกระบวนการนี้คือการ To Hero ค้นพบความเป็นฮีโร่ในตัวเรา หลักสูตรพิเศษที่กระตุ้นการทำงานของจิตใต้สำนึก เพื่อการทะลุทะลวงภูเขาน้ำแข็ง และเปลี่ยนโชคชะตาชีวิตของเราไปสู่ความสำเร็จที่ไร้เทียมทาน พลาดไม่ได้สำหรับจอมยุทธทุกคนในคอร์สพิเศษที่ทะลุทะลวงจิตด้วยการวาร์ปเข้าไปสู่ พลังชีวิตเพียง 11 วินาที กระบวนการนี้จะทำให้เราเข้าสู่ความสำเร็จแบบไร้ขีดจำกัด from zero to hero พร้อมแล้วที่จะเสิร์ฟถึงบ้านพวกเราทุกคนด้วยกระบวนการของการ จูนจิตแบบ Warp Drive Experience